สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์ก็จะมาวิเคราะห์ครับเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่สี่มิถุนายนนี้นะครับเวลาบ่ายสองนะครับแน่นอนว่าเกมนัดเปิดสนามเนี่ยเป็นเกมที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีเกิดชนะโปแลนด์ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างแรงกระเพื่อมสร้างความฮึกเหิมให้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ถ้าสมมติแพ้จริงๆเนี่ยสมมติแพ้สัก สามหนึ่ง สามสองเนี่ยโอ๊กว่ามันก็เป็นขวัญและกำลังใจที่ดีไม่น้อยเลยนะครับขอเพียงแต่ว่าแมตช์แรกเราเจอโปแลนด์เนี่ยเปิดสวยๆแล้วโอ๊กเชื่อว่าแมตช์อื่นๆเนี่ยเราก็น่าจะทำผลงานได้ดีตามมานะครับรวมถึงนะครับมีการพูดคุยนะครับในคู่อื่นในสนามแรกด้วยนะครับไม่ว่าที่ไทยจะเจอกับเบลเยียมไทยจะเจอกับตุรกีนะครับแล้วก็ไทยเจอกับฝรั่งเศสนะครับเราก็จะดูทีมที่เจอกับทีมชาติไทยเนี่ยว่าพวกเขาเนี่ยความพร้อมประมาณไหนเราพอพูดกันคร่าวๆพอสังเขปนะครับเพื่อนๆเราไปดูกันที่ทีมชาติไทยเจอกับโปแลนด์กันก่อนเลยครับแน่นอนว่าฝั่งของทีมชาติไทยของเราเนี่ยแน่นอนว่าการเจอโปแลนด์เป็นงานที่หนักแน่ๆครับถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถเคยเอาชนะเขามาได้นะครับในการคัดเลือกโอลิมปิกแต่ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่ามาตรฐานของโปแลนด์เนี่ยพวกเขามาดีจริงๆนะครับแต่สิ่งที่โอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยข้อได้เปรียบที่มีเหนือโปแลนด์เนี่ยก็มีนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่มีนะเพราะว่าทางฝั่งของทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับเพื่อนๆมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับจากปีที่แล้วนะครับเอาตรงๆเนี่ยโอ๊กก็สรุปมาได้หลากหลายข้อเลยเหมือนกันนะครับอย่างแรกคือโค้ชใหม่ครับอ่าหลายคนอาจจะมองว่าโค้ชอ๊อตเนี่ยก็ไม่ได้ใหม่สำหรับทีมชาติไทยนะแต่ว่าโค้ชอ๊อตกับทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยโอ๊กมองว่าเป็นโค้ชที่เข้ามาใหม่นะครับคือยุคเจ็ดเซียนเนี่ยโค้ชอ๊อตคุมทีมอยู่แล้วแต่พอชุด generation ใหม่เนี่ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นปีแรกที่โค้ชอ๊อตเข้ามาคุมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่าทางฝั่งของโปแลนด์เนี่ยพวกเขา ก็อาจจะต้องเจอความลำบากพอสมควรนะเพราะโอ๊กเชื่อว่าเราก็อาจจะมีแท็กติกอื่นๆเพิ่มเข้ามานะครับกลยุทธ์อื่นๆที่เขาไม่เคยเห็นในยุคโค้ชอ๊อตใน generation นี้เนี่ย เขาก็อาจจะตั้งรับไม่ทันเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ๊กเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นจุดเด่นเพราะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยในตอนที่เราเจอกับโปแลนด์เนี่ยเราก็สามารถทำผลงานได้ดีนะที่เราชนะเขาไปเนี่ยครับเราก็จะมีจังหวะการเล่นจังหวะการใช้บอลสูตรเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กว่าการที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเปลี่ยนโค้ชใหม่มันก็จะทำให้ฝั่งโปแลนด์เขาก็มึนงงสับสนได้กับกลยุทธ์นะครับคือก่อนหน้านี้เขาอาจจะพอจับทางเราได้บ้างแล้วแต่พอเราเปลี่ยนโค้ชใหม่มาแบบนี้เนี่ยโอ๊กว่าเขาก็อาจจะจับทางเราได้ลำบากสักนิดนึงแล้วมันเป็นการเจอกันนัดแรกเพื่อนๆคือเขาไม่สามารถที่จะสเกลก่อนหน้านี้เราได้นะครับคือก็อาจจะมีเกมที่เราเจอกับเกาหลีในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยก็อาจจะสเกลตรงนั้นได้บ้างแต่ว่าชุดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ชุดเต็มของทีมชาติไทยไง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กว่าเจอโปแลนด์ครั้งนี้เนี่ยเรามีลุ้นนะครับสิ่งที่จะทำให้เราสามารถเก็บชัยชนะจากโปแลนด์ได้อีกอย่างหนึ่งโอ๊กมองว่าขึ้นอยู่กับเกมรับเลยเพื่อนๆยังไงเนี่ยเกมรับสำคัญมากๆนะครับ middle block นะครับเกมครั้งที่เราชนะโปแลนด์เนี่ยครั้งนั้นเราบล็อกไปห้านะครับโปแลนด์เนี่ยบล็อกไปสิบสามคือเขาก็เยอะกว่าเราเกินเท่าตัวนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กว่าเกมบล็อกทำยังไงก็ได้ให้มันใกล้เคียงสูสีกันนะครับซึ่งก็พูดตรงๆว่าอันนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจนักกีฬาไทยครับเพราะว่าในเรื่องส่วนสูงเนี่ยโปแลนด์เขาสูงกว่าเราจริงๆนะครับแต่ถ้าเราขยับในเรื่องของเกมบล็อกมาให้ใกล้เคียงกับเขาสมมุติเขาบล็อกสักสิบเราบล็อกสักเจ็ดหรือแปดอะไรแบบเนี้ยอ่ะโอ๊กเชื่อว่าเกมมันก็จะสูสีมากขึ้นนะครับและในเรื่องของการเล่นเกมรับครับโอ๊กเชื่อว่าอันนี้เป็นจุดเด่นของนักกีฬาไทยอยู่แล้วนะครับขอบอลแรกเปิดสวยๆถ้าบอลแรกเปิดสวยเนี่ยเราจะไปบอลสูตรได้ง่ายนะครับแล้วก็ทางฝั่งของโปแลนด์เนี่ยถ้าเราเข้าบอลสูตรเนี่ยโอ๊กย้อนดูเทปที่ทีมชาติไทยเจอกับโปแลนด์ในเกมที่เจอที่ที่คัดเลือกโอลิมปิกอ่ะ หลายลูกเลยครับที่เขาตามบอลสูตรเราไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่าบอลสูตรเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของทีมชาติไทยแล้วก็จะเป็นจุดที่ ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเก็บเซตหรืออาจจะถึงเก็บชัยชนะไปเลยก็ได้แต่ก็ต้องดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยโอ๊กมองว่า กัปตันผู้ครับ ร่างกายฟิตมากเพื่อนๆในปีนี้นะนะครับอย่างที่เราเห็นบทสัมภาษณ์ของกัปตันผู้ออกมานะครับว่าร่างกายเนี่ยฟิตมากเพราะว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ดูแลกัปตันผู้ดีมากๆนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของกัปตันผู้เนี่ยร่างกายฟิตแบบนี้เนี่ยโอ๊กว่าใครก็หยุดยากนะครับเพราะว่าเราอย่างที่เราทราบกันเนาะการจ่ายลูกของกัปตันผู้เนี่ยไม่ได้หลอกแค่ฝั่งตรงข้ามนะครับคือหลอกไปกระทั่งคนดูเราจะตื่นเต้นตลอดนะครับเวลากัปตันผู้ถึงบอลและมีการจ่ายบอลเนี่ยเราจะได้ลุ้นตลอดว่าจ่ายไปทางไหนบางทีมองไปข้างหน้าจ่ายโค้งหลังบางทีเหมือนจะโค้งหลังแล้วจ่ายมาสามเมตรกลางอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยกัปตันผู้ฟิต นะครับแบบนี้เนี่ยโอ๊กเชื่อว่า แน่นอนนะครับผลงานดีแน่นอนนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นกัปตันเพียวอ่ากัปตันเพียวนะครับคือได้ยืนตัวหลักแน่ๆในมุมของโอ๊กและเพียวก็เข้าบอลสูตรค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆอันนี้บอกเพื่อนๆก่อนนะคือกับผู้เนี่ยเคยเป็นกัปตันทีมทีมชาติไทยนะโอ๊กก็เลยติดปากเขาว่ากัปตันผู้นะแต่ว่าในปีนี้เพียวเป็นนะครับกัปตันเพียวนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับในเรื่องสถิตินะครับเอาขึ้นให้เพื่อนๆดูไว้ยาวๆเลยก็แล้วกันนะครับในเกมที่เราชนะโปแลนด์นะเราจะเห็นว่าการโจมตีนะครับ Attack เนี่ยเราหกสิบหกนะเขาแค่ห้าสิบเก้านะครับเราหลากหลายมากๆนะครับในเรื่องการโจมตีนะแล้วก็เกมบล็อกครับเขาสิบสามเราห้าอ่ะเขาอาจจะดูดีกว่าเรานะครับเซิร์ฟ ace เขาเซิร์ฟ ace ไปหกเราเซิร์ฟ ace ไปสองนะครับแล้วก็การผิดพลาดเนี่ยฝั่งเราเนี่ยผิดพลาดไปยี่สิบสี่นะทำให้โปแลนด์เนี่ยได้แต้มไปยี่สิบสี่นะครับส่วนเขาผิดพลาดไปยี่สิบสองถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับก็โดยรวมแล้วครับเกมวันนั้นที่เราชนะเนี่ยโอ๊กมองว่าในเรื่องเกมรุกเราดูดีกว่า เราเลยสามารถเก็บชัยชนะมาได้นะครับการเจอโปแลนด์ใน ครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับเจอกันเกมแรกครับเราไปอยู่ทางฝั่งของจีนเนี่ย ก็หลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆนะโอ๊คเชื่อว่า ในเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยเราไม่ต้องเดินทางไกลเพราะแค่จีนประเทศไทยนิดเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของ time zone อะไรแบบนี้มันไม่ได้ห่างกัน <laughs> มันไม่ได้ห่างกันอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถปรับตัวได้อยู่แล้วแล้วเจอเกมแรกด้วยครับเกมแรกมักยากเสมอกับทุกๆทีมนะครับเพื่อนๆก็อยู่ที่ว่าใครจะจูนทีมติดได้ดีกว่ากันนะครับทีมชาติไทยของเราก็มีโอกาสแหละเพื่อนๆนะแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าพอลุ้นให้ได้เซตพอลุ้นให้ถ้าเซตแรกมาเซตสองมาแล้ว performance กำลังใจเรามาเนี่ยลุ้นถึงชนะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอ้าวก็รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับส่วนคู่อื่น นะครับที่เราจะเจอเนี่ยครับตัววันที่ห้านะครับเจอกับเบลเยียมอันนี้เบลเยียมเขาโอ๊กว่าเขาจัดตัวเต็มแน่นะเพราะว่าเขาก็กลัวที่จะตกชั้นเหมือนกันเพื่อนๆนะถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเบลเยียมเนี่ยไม่ตกหรอกนะครับเพราะว่ามาตรฐานก็ถือว่าโอเค ranking ก็สิบสี่อะไรแบบนี้นะแต่ว่าพูดกันตรงๆว่าเขาก็มีโอกาสที่จะตกได้เหมือนกันเพื่อนๆเขาก็คงไม่ประมาทแล้วสนามแรกเนี่ยเขามีเจอไทยเราด้วยนะครับโอ๊กว่าเขาก็คงจะจัดหนักจัดเต็มรวมถึงเขาก็มีโปรแกรมในการเจอกับทางด้านของฝรั่งเศสด้วยครับซึ่งก็เป็นสองเกมที่พวกเขาเนี่ยคงจะต้องหมายมั่นปั้นมือเลยครับในการเก็บชัยชนะให้ได้ถ้าเขาเก็บไทยได้เก็บฝรั่งเศสได้เนี่ยโอกาสตกชั้นพวกเขาก็น้อยมากนะเพราะฉะนั้นเบลเยียมเนี่ยคงจะต้องเต็มที่กับสนามแรกมากๆเลยครับส่วนตุรกีเขาค่อนข้างที่จะชิวๆนะ ยังไม่ได้จัดเต็มขนาดนั้นนะครับก็ดูตามรายชื่อที่ออกมาเนี่ยไม่มีคาราเคิร์ตนะแล้วก็ไม่มีทางด้านวากัสนะครับหัวเสาเนี่ยโอ๊กว่ามีโอกาสใช้เป็นทางด้านของเดย่าแล้วก็เป็นทางด้านของบาลาดินนะมีโอกาสเป็นไปได้แต่การจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมีซาฮินอะไรมาแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเซตเนี้ยของตุรกีเนี่ยโอ๊กว่าเราพอกอมแก้มได้นะอาจจะไม่ได้แบบโอกาสชนะมากกว่าหรอกเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังดีกว่ามีวากัสแล้วก็มีทางด้านของคาราเคิร์ตอ่ะคือถ้า บี สองคนนี้มาเนี่ยทีมชาติไทยเรางานหนักแน่ๆแต่ว่าพอไม่มีเนี่ยเฮ้ยพอลุ้นได้พอลุ้นได้นะครับส่วนฝรั่งเศสนะโอ๊กว่าเขาอาจจะไม่ได้แพรวๆเท่ากับทีมชั้นนำของยุโรปหรือทีมชั้นนำของโลกทีมอื่นๆแต่ว่าก็คงจะมีดีที่ความสูงต้องระวังบอลโครงสร้างแล้วก็การตีจากเขาเรียกว่าจากจุดตบที่มันสูงเนี่ยอันเนี้ยถือว่าน่ากลัวนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเราน่าจะผ่านฝรั่งเศสได้นะครับเอ้าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเสร็จสิ้นคู่โปแลนด์ไปแล้วเนี่ยในเรื่องการ preview ก่อนเกมคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวโอเกอร์จะจัดให้นะครับในการที่ทีมชาติไทยเจออะไรบ้างแบบนี้นะครับโอเกอร์จัดให้อย่างแน่นอนวันนี้โอเกอร์ประมาณนี้ก็แล้วกันเมื่อเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้โอเกอร์ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ